ผมพอใจแล้ว ห่วงอะไร ท่านรักต้นไม้ทุกต้น ที่ก่อเกิดมา หลายคนมุ่งจะทำลาย ไม้หลายคนมุ่งจะเอา แต่ท่านรักษา ดูแล เพราะเทวดานี้เป็นที่สถิตของเทพของเทวดาเรียกว่ารุกขะ ท่านอยู่กับเทวดาตลอด องค์นี้อยู่กับวิญญาณ กับทวยเทพ วันเกิดวันนี้ท่านสำนึกในบารมีที่มีอยู่ตรงนี้ว่า อยากให้พระคุณเจ้าที่ท่านเคารพนับถือ แม้ทุนรอนไม่มีปัจจัยจะถวายพระหรอกโยม เฉพาะเพียงแต่ค่าน้ำค่าไฟแทบจะไม่รอดแล้ว เพราะที่นี่ มันไม่เป็นที่เจริญตาเจริญใจของญาติโยม แต่อาจจะเจริญตาเจริญใจสำหรับผู้มีสัมมาทิฏฐิ ผู้มองเห็น กิจนิมนต์1 ปีคนในเขตนี้อาจนิมนต์ท่านได้3 ครั้งไม่มาก ปัจจัยที่ได้มาถวายแค่น้ำมันรถก็จบแล้ว ค่าไฟ1 เดือนไม่พอ ลองคิดดู ชีวิตพระเรามันอยู่อย่างนี้มันลำบาก มันเข็นใจ อยู่ด้วยความเข็นใจ แต่ทำไมอยู่ได้ เพราะ สังกะสีแต่ละแผ่นกว่าจะเอามาติดตั้ง มามุงได้นะ เพราะองค์นี้มาด้วยมือเปล่า ไม่มีอะไรติดตัว อาตมาก็ยังยอมว่าเสาแต่ละต้นที่ขึ้นได้ สังกะสีแต่ละแผ่น กระเบื้องแต่ละแผ่น ทุกตารางนิ้วตารางเมตร มาด้วยพลังบุญโยม มีแต่ท่านอยากจะสร้างใหญ่กว่านี้ก็ทำได้ แต่ท่านพอแล้ว เพราะจะเอาใครมาอยู่ด้วยไม่มีใครก็อยู่ ไม่มีกิจ ไม่มีอะไร ไม่มีรายได้ ท่านอยู่ตรงนี้สงบสุข เรียกว่านัตถิสันติปรังสุขัง ความสุขอื่นเสือด้วยความสงบไม่มี ท่านอยู่อย่างสันติภาพ อยู่อย่างสงบ อยู่ในเขตพื้นที่ป่าตรงนี้เหมาะสม ไม่ก้าวร้าว ไม่สร้างให้คนอื่นเดือดเนื้อร้อนใจ มีแต่ทำบุญให้แก่สังคมส่วนรวม วัดไหนมีงานท่านก็ไปช่วย เขาจะถวายไม่เคยเรียกร้องแม้แต่บาทหนึ่ง จะเป็นงานศพพระ งานสีมาฝังลูกนิมิตที่ไหน มีแต่คนอื่นจะเรียกร้องท่านไป แต่ไม่เคยที่จะอยู่7 วัน 7 คืนเขาจะให้ไม่ให้ ไม่เคยปริปากขอจากเจ้าภาพ ไม่มีค่าตัวเขาให้เท่าไหร่เอาเท่านั้น นั่นคือความสันโดษความมีน้ำใจที่ท่านว่า สิ่งที่ได้มาทุกคือมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายวันนี้ ที่เราได้มาในวันคล้ายวันเกิดท่าน ถือว่าบุญกุศลนำทางวาสนานำถึงต่อท่านทั้งหลาย กระผมเองก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูสุวรรณจันทสรคุณ รองเจ้าคณะอำเภอปราสาทที่มาเป็นประมุขสงฆ์และพระคุณเจ้าทุกรูปที่ได้มานั่งอยู่ เป็นเนื้อนาบุญของญาติโยม ขอบคุณเจ้าภาพก๋วยเตี๋ยว ขอบคุณเจ้าภาพข้าวเหนียว ขอบคุณเจ้าภาพข้าวเจ้า ขอบคุณข้าวฟ้าอาหารการขบเคี้ยว ที่ญาติโยมได้นำมาจุนเจือดูแล เพราะเราได้ทำบุญตรงนี้คืออุทิศให้แก่ดวงวิญญาณที่นี่ ณ ที่ตรงนี้เทวดาก็จะได้แซ่ซ้องขอพรเถอะโยม มาตรงนี้แล้วจุดธูปขอพรกันบ้าง ให้ท่านไปปิ่นปักรักษาดูแลชี้ทางออกบอกทางให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข และก็ถือโอกาสวันนี้นอกจากทำบุญวันคล้ายวันเกิด เราให้เทวดาได้ไปผุดไปเกิด วิญญาณไปผุด